ก็สวัสดีวัยรุ่นชาว opbr Thailand กันด้วยนะครับผม ตอนนี้คุณอยู่ช่อง Artornative นั่นเองนะครับ และคลิปนี้ผมรีวิว Egghead Nami หรือ NAMI EGGHEAD นั่นเองนะฮะเป็นตัวละครใหม่ล่าสุดเลยครับ เข้ามาพร้อมกับอุซบ Egghead นั่นเองนะฮะเดี๋ยวมาดูว่าตัวนี้พี่ต้อเล่นเป็นไงบ้างความรู้สึกเป็นไงบ้างนะครับผมแต่แน่นอนครับถ้าเกิดคุณยังไม่มีตัวละครนี้แล้วอยากได้นะครับดูแล้วอยากได้เนี่ยไปใช้บริการสมบิรัตได้เลยนะครับผมเพราะว่าคุณประสบปัญหาเรื่องเพชรใช่ไหมสมบิรัตเขาดอมเพชรไว้ให้คุณนะครับผมเป็นร้อยร้อย ไอ ดี เลยทีเดียวนะครับผมขั้นต่ำเป็นแค่สิบบาทก็สามารถเป็นเจ้าของ ห้าพัน เพชรได้เลยนะครับผมไม่แพงกันเลยทีเดียวนะฮะไปใช้บริการกันได้กับซอมบี้รัฐอย่าลืมระบบ Android iOS ต้องแยกกันด้วยนะครับ ผมใช้เหรียญไคโดนะครับคือผมไปใช้มาสองเซตนะไคโดกับเหรียญเซตเด็กนะครับผมผมปรากฏว่าใส่เซตเด็กไม่ work เลยนะครับผม cooldown ช้ามากนะก็เลยคิดว่าเออนามิมันต้องใช้ cooldown skill หนึ่งนะครับผมไปดู tag ก่อนนะเออนะปกติรีวิวไม่ค่อยดู tag tag ถือว่าสาม tag นะครับผมก็ไม่ได้เยอะมากนะเป็นสไตล์กลุ่มหมวกฟางนั่นเองนะเรื่องของ skill ครับเดี๋ยวผมอธิบายแบบสั้นๆเลยนะอัศนีบาทเนี่ยเป็น skill วิ่งครับผมคล้ายๆโรเจอร์วิ่งและคามุสลีเนี่ยแต่อันเนี้ยมันจะต่างกันตรงที่ว่าพอมันวิ่งเนี่ยมันสามารถลากซุดไปได้นะครับผมไอ้ซุดตัวเนี้ยนะครับผมถ้าโดนศัตรูนะครับที่มันไม่กันสถานะนะฮะมันก็จะติดช็อตเออประมาณนั้นนะครับผมติดช็อตห้าวินาทีฮะแล้วก็มีความแรงด้วยนะครับผมนี่นี่แต่ถ้าเกิดเออใส่คิซารุเนี่ยไม่โดนนะถ้าเลือดเต็มต้องเลือดน้อยต้องเลือดต่ำนะครับผม auto dodge ไม่มีเนี่ยมันจะติดช็อตเว้ยเออแล้วก็อีกสำคัญคือ skill เนี้ยมันทะลุสิ่งกีดขวางด้วยนะนี่นี่เห็นไหมแต่ข้อเสียนะมัน cooldown ช้าไปหน่อย cooldown ช้าไปหน่อยนะครับผมแต่แน่นอนครับมันมีเรื่องของ skill สองครับไอ้ skill สองเนี่ยบอกเลยนะโคตรสำคัญเว้ยเป็น skill ลูกเตะผ่าอนาคตนะครับผมนะก็คือ skill นี้ไม่สน def ด้วยนะครับเวลาเตะใส่ศัตรูเนี่ยมันจะโดน debuff สองอย่างนะครับผมโจมตีกับป้องกันมันจะลด ยี่สิบ วิแล้ว cooldown เร็วมากนะครับยี่สิบสองวินะครับรวมใส่เหรียญก็น่าประมาณยี่สิบต้นๆนะคือทีนี้ถ้าเกิดเราเตะโดนนะไอ้ skill หนึ่งเนี่ยมันจะ cooldown ร้อยเปอร์เซ็นต์เว้ยเออหมายความว่ามันบังคับครับผมเวลาคุณเปิด skill หนึ่งปุ๊บเข้าธงหรือโจมตีศัตรูอะไรก็ตามเนี่ยคุณต้องเตะ skill สองให้โดนด้วยนะเพื่อให้ skill มัน cooldown ร้อยเปอร์เซ็นต์เอออันเนี้ยถือว่ายากนะครับผมเพราะว่าไอ้ skill ลูกเตะเนี่ยมันช้าครับมันช้ามันอารมณ์ให้อารมณ์แบบ S bear เลย S bear แบบเออเขาเรียกว่าท่าโบกมันนะฮะกับบ่ออะไรประมาณนี้นะทีนี้ตัวละครเนี้ยมันมี power gauge ครับมี power gauge แล้วก็มีย่นสถานะด้วยนะฮะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้เหมือนจะดีนะเออ power gauge ตอนแรกผมมองว่าดีแต่เดี๋ยวมาดูกันครับผมไอ้ power gauge เนี่ยเขาบอกว่าถ้าเกิดเราโจมตีศัตรูด้วย skill นะมันจะเด้งสองเว้ยแล้วก็เด้งเลือดด้วยนะฮะ ยกตัวอย่างนะครับผมสมมุติว่าเราใช้ skill หนึ่งแล้ววิ่งปู๊ดไปอย่างเงี้ยแล้วไปโดนศัตรูหนึ่งรอบนะโดนศัตรูแค่หนึ่งรอบต่อให้ศัตรูมี auto dodge นะโดนปึ้งนะครับผมเกรดเพิ่มขึ้นมาสองเลยฮะเออแล้วก็วนกลับมาโดนอีกทีนึงนี่ก็ได้อีกสองนะครับผมแป๊บเดียวห้าเลยนะครับแป๊บเดียวห้าเลยเด้งเลือดด้วยนะครับด้าน skill หนึ่งสำคัญไงใช่ไหมเออ skill สองก็ได้นะครับเขาบอกว่ามันโจมตีแต่ skill สองคาดหวังไม่ค่อยได้นะครับผมที่นี่ถ้าเกิดเราชิงสมบัติแล้วเรามี power gauge ไว้นะครับผมเวลาศัตรูมาตีเราครับมันก็จะปล่อยสายฟ้าออกมาเปี้ยงเปี้ยงทำให้ศัตรูติดช็อตหรือไม่ก็โดน damage นะความเสียหาย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังชีวิตสูงสุดก็คือเป็นเปอร์เซ็นต์เลือดนั่นเองนะฮะอืมแล้วก็ติดช็อตห้าวิครับอันนี้เวลาคิดจะรู้แบบเลือดน้อยเนี่ยมาตีเราหรือว่าเลือดเยอะก็ได้นะมาตีเราแม่งติดช็อตอะไรประมาณนี้นะครับผมเออเพราะมันไม่ใช่ skill ไงและทุกครั้งที่มีการโจมตีของศัตรูนะครับผมแล้วไฟฟ้าช็อตหนึ่งทีเนี่ยมันใช้ power gauge หนึ่งอันนะเออซึ่งอันเนี้ยผมบอกก่อนนะอันเนี้ยตอนแรกมองว่าดีหลังๆมองว่าโห แล้วคิดจะรู้เนี่ยมัน skill อมตะเข้ามาเนี่ย มันไม่ติดนะครับมันไม่ติดนะครับเราตายนะครับผม <laughs> คืออันนี้มันเหมือนกับถ้าศัตรูตีธรรมดาอะไรเงี้ยผมยกตัวอย่างแบบโซโล รุจิตัวละครที่ไม่ค่อยกันฐานะอะไรเงี้ยมาตีเราเปี้ยงเปี้ยงนะเราใช้ power gauge อันนี้จะถือว่าได้แต่ถ้าเกิดตัวละครที่กันฐานะหรือมี skill อมตะอย่างเงี้ยหรือ skill ระยะไกลเข้ามาเนี่ยนะครับผมอันเนี้ยถือว่าไม่ได้ผลนะไม่ได้ผลเลยนะครับผมอ่านี่ skill หนึ่งขัดไม่ได้นะ skill หนึ่งขัดไม่ได้ความเร็วชิงสมบัติเพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ความเสียหายได้ลดลงนะเมื่อเลือดมากกว่าเจ็ดสิบดังนั้นเลือดต้องเยอะไว้นะครับผมเออแต่ตัวมันไม่บาเอ้ยมันไม่ถึกนะฮะอืมนะครับผมไม่เสียการทรงตัวไม่ล้มและไม่โดนซัดปิวนี่เมื่อชิงสมบัติและสามารถชิงสมบัติได้เมื่อไม่มีพวกนะครับอยู่เขตสมบัติศัตรูอันเนี้ยผมประสบปัญหานิดนึงมันไม่เหมือนบูโน่บูโน่เนี่ยวันแรกที่ผมเล่นเอ้ยไม่ใช่ขอไปวันวันปัจจุบันเนี่ยคนจะรู้แล้วว่าบูโน่ต้องยืนคนเดียวแต่วันนี้นะครับผมนามิเนี่ยคนไม่รู้ผมไปเล่นมาแม่งยืนกันหมดเลยผมดึงไม่ได้ฮะอันนี้ผมทำให้ผมดึงไม่ได้นะครับผมดังนั้นต้องเข้าใจว่านามิต้องยืนคนเดียวนะครับผมนะอืมนี่โจมตีนี่ครับผมจะโจมตีศัตรูด้วย skill สองจะย่น cooldown skill หนึ่งทันทีนะฮะแล้วเขาบอกว่าเมื่อถูกศัตรูที่มีเป็นกองทัพเรือนะเป็นพวกคิซารุอะไรประมาณนี้นะครับผมก็เรียกว่ายกเลิกการเพิ่มพลังโจมตีนะและยกเออและลดความเสียหายด้วยนะครับแต่ผมไปเล่นมาเลยเวลแปดสิบนะอันเนี้ยแทบไม่มีผลเลยนะเออนะครับเท่าที่ไปเล่นมาผมมองว่า ถ้าเกิดคุณมีฟิวจิยูโฮระอยู่แล้วนะตัวนี้ข้ามได้เลยนะครับผมมันไม่ได้เฟี้ยวฟ้าวแบบนั้นนะครับถือว่าเป็นตัวละครหนึ่งที่ผมไปเล่นมาแล้วแอบเล่นยากมากๆนะครับผมผมไม่ค่อยได้ดึงธงอ่ะเวลาเจอสายโล่จริงๆอ่ะผมไม่ค่อยได้ดึงธงนะครับบอกตรงๆเลยนะมันเหมือนจะดึงได้นะครับแต่มันไม่ถึกฟูจิโทระจะถึกกว่าถ้าเทียบกับฟูจินะเออหรือเทียบโรเจอร์โรเจอร์จะดีกว่าเยอะเลยฮะแต่อันเนี้ยคือมันค่อนข้างที่จะกลางๆมากอะกลางๆเลยอะมันไม่ได้แบบค่อนไปดีค่อนไปแย่นะมันกลางๆในความโอเคค่า sup นะครับผมผมไปลอง sup ตันมาลองโซออนมานะครับผมเลยรู้สึกว่าอันนี้ดีที่สุดครับผมก็คือเป็นเจ็ดเทพฮะเออเพราะว่าเป็นตัวฐานะนะครับผมบางคนบอกอ้าวพี่แล้วตัวกันฐานะไม่เจ็ดเทพเราได้ power gauge ครับผมไม่เป็นไรนะครับแล้วก็ไปดึงธงเอานะครับมันมันมันยังไม่ถึงขั้นว่าจะต้องใช้ติดช็อต ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเป็น main หลักนะฮะก็คือใช้แค่เก็บ power gauge ของ skill มาสักสักทีนะครับผมนะตัวละครใหม่ล่าสุดที่เพิ่งเข้ามานะครับเป็นตัวรีเจนนะครับสายสาวสวยนะครับโมเอะสุดๆนะครับผมนะก็ใครที่แบบเปิดแล้วนะรู้สึกยังไงกันบ้างครับผมส่วนตัวพี่ต้อก็เล่นให้ดูนะแนวทางเป็นไงนะครับผมโอเคดึงไม่ได้นะอันนี้เราไปก่อนนะฮะอืมซาโบนะครับผมโอเคดอทมินหนีออกมาเดี๋ยวหนูดึงให้นะคะนี่ดึงไปก่อนยึดไปเลยจ้านะครับผมแทนที่จะยึดแล้วแบบ skill หนึ่งเด้งแบบแรงๆนะฮะนี่เขาเด้งแบบไม่แรงเท่าไหร่อืมโอเคนะครับผม เนี่ยซาโบมาดอทมินหนึ่งที อืมตีออกมา ไปแล้วค่ะอืมช็อตเลยเราต้องรีบดึงนะนี่ดึงสวนไปเลยนะครับผมโอเคเรียบร้อยตอนนี้เรามี power gauge สองอันคุณเห็นไหมอืมทีนี้เราดึงต่อนะครับผมโอเคเนี่ยเราจะมีช็อตนะเราจะมีช็อตอืมมันจะมีซุดอยู่บนนะศัตรูไม่กล้าตีเราทำอะไรไอ้หนุ่มฮะเตะหน้าไปดิโหโดนโคตรยากอืมเอาละฮะจังหวะนี้นี่ครับผมแล้วตามด้วย skill หนึ่งแมปแมปแมปติดช็อตเลยไปแล้วค่ะเออไปหลอยดึงอ้าวไม่โดนนะอืม skill นี้มันทะลุด้วยนะครับผมอืมโอเคยึดทมินไปที่เรียบร้อยยึดก่อนเออนั่นแหละ อืมเนี่ยครับผมต้องเตะ skill สองให้โดนนะแบบเวลาเราจะ cooldown skill หนึ่งอะไรเงี้ยนะครับ อืม โอเคตัวนี้ไม่แพ้เอ่อจะบอกว่าไม่แพ้จัดนะอืมอ่ะเรียบร้อยดีอย่างนี้ติดเลยนี่เจอวนเจอวนเหมือนวนสุดเลยฮะเหมือนวนสุดเรียบร้อยโอ้โหแตกเลยเตะไปทีนึงเนี่ยเห็นไหมมันจะ cooldown เลยนะมันจะ cooldown เลยมันจะเกรียนตรงนี้แหละครับแต่ว่ามันไม่มีธงให้ดึงนั่นเองอืมช็อตต่อเลยไม่รอแล้วนะช็อตต่อเลยอืมนี่ไงช็อตเลยช็อตเลยเอาเวนแล้วไม่ได้เลย <laughs> มันกันสถานะแล้วอืมนะฮะ power gauge เราเต็มเลยนะฮะเดี๋ยวเราต้องไปดึงธงนะครับผมโอ้โหมันย่นย่นเรามันย่นเราอืมอ่าซาโบดึงเนี่ยเราต้องไปเตะเขานะฮะคือ skill หนึ่งเนี่ยทำให้เราไม่ตายนะครับผมเวลาเจอพวกกิสรุนะ อืม โอเคดอท ดีๆเพื่อนเดี๋ยวเราเข้าไปนะฮะคือ เราเนี่ยดึงธงได้เห็นไหมเออดึงธงไปส่งคนยืนได้นะครับผมอุ้ยโดนอะไรวะนะโอเคยึดยึดยึดเพื่อนยืนอยู่อืมจบแล้วออกไปออกไปรุจิออกโอ้โหรุจิออกก่อนเออนั่นแหละ <laughs> รุจิไม่ยอมออกเลยวะ อืมเนี่ยปัญหาเลยนะอืมหลบทมินหนีออกมา ธงบ้านนะครับผมอืม เนี่ยโอเคต้องรอรอ skill หนึ่งเดียวเลยตอนเนี้ย skill หนึ่งมันช้าไปหน่อย เตะหน้าไปทีนึงโอเคสวยนะครับผมลูกเตะแห่งอนาคตไปแล้วเราวิ่งไปดึงธงเลยนะเรียบร้อยใครโดนติดช็อตไม่รู้ อืมเราย่นฐานะนะครับผม แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เราเข้าไปดึงได้เลยนะครับไม่ไม่ต้องกลัวนะน้ำพวกน้ำแข็งพวกอะไรเงี้ยตัดเลือดไม่ต้องกลัวนะครับอืมยุคนี้สายวิ่งนะไม่มีย่นฐานะเล่นยาก โอเค เรียบร้อยครับชนะไปฮะตา gameplay แรกอืมดอทมินเตะหน้าไปทีนึงเห็นไหมแล้วก็ skill หนึ่งมาต่อเลยนะครับผมคือเราต้องเตะให้โดนเนี่ยถ้าเตะไม่โดน skill หนึ่งมันไม่ cooldown เว้ยเออโอเคไปดู gameplay ต่อไปเลยนะครับ โอเคครับผมมา gameplay ที่สองนะคือต้องบอกว่าตัวมันแอบเล่นยากนิดนึงนะครับผมใครที่เป็นแบบมือใหม่แบบเล่นยังไม่ช่ำเท่าไหร่นะตัวนี้ผมว่าถือว่า ไม่ง่ายนะอืมไม่โดนไปก่อนนะ skill หนึ่งเราเอาอุ๊ยโดนช็อตเหมือนกัน โดนช็อตจากนามิเหมือนกันยึดเลยจ้าเออเรียบยึดก่อน <laughs> โอ้โหเกือบเกือบโดนเจอเตะไม่โดนอีปะโถแม่งเอ้ยโอ้โห damage ไม่มีเลย damage ไม่มีเลยนะเดี๋ยวเราดึงสวนได้นะฮะเราดึงสวนได้อืมนี่เห็นไหมติดช็อตนะครับผมเวลามีอ่าเขาเรียกว่ามันแต่มันกันฐานะอยู่อ่าโอเคได้ดิได้ดิอย่างงี้นี่โดนไปก่อนนะเราจะเด้งเลือดเต็มนะฮะยิง skill เยอะๆนะครับเราจะเด้งเลือดเต็มอืมโอเคโอ้โห คุณดูความไม่ถึกดิ คุณดูความไม่ถึกของเขาดินะเนี่ยครับผมจริงๆถ้าเป็นบูโน่นะได้ไปแล้วเมื่อกี้ นะเออเพราะเราโดนต่อยธรรมดาด้วยนะไม่ใช่ skill นะครับผมอืมผมติดอย่างเดียวนะความถึกมัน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 บางไปหน่อยที่ผมเล่นนะอืมจะโดนห้าศูนย์แล้วเนี่ยโอเคบูโน่นะครับผมเออบูโน่พอได้อยู่เรา ช็อตมันช็อตมันอืมไม่ไงโดนไปก่อนโอเค มาแล้วจ้ารีบดึงนิดนึงอืมช็อตทมิน <laughs> เก็บ power gauge นะครับ เก็บง่ายนะเก็บง่ายแค่ skill สองทีโดนปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บนะก็ได้แล้วนะครับผมคิสรู้มี auto dodge เราก็ได้นะครับผมอืมโอเค อย่านะนี่เตะโอ้โหมีชิวเตะมีชิวโอ้โหลุมลุมมันลุมพี่เนาะ skill หนึ่งมาแล้วนะฮะถ้าไม่ใช่ถางไปโดนี่ยังไม่มานะครับผมโอเคสวยถึกถึกเรียบร้อยถึก เอ้ยมีอาหารมีอาหารโอเคเรียบร้อยได้อาหารครับผมเก็บได้เลยเก็บฟรีเลยอย่างนี้อืมสวยต้องมีคน support นิดนึงเรียบร้อยค่ะได้ธงหลังนะคะไปแล้วค่ะ ตอนมี buff เราก็ต้องรีบไปนะฮะ อืมดอทมินเข้ามาหนึ่งทีโอเคครับผมตีแข็งไม่เป็นไรนะครับผมเรามีย่นไม่กลัวเลยโอเคเรียบร้อยฮะ skill หนึ่งมาแล้วอย่างนี้โดนโดนโดนระวังอืมไปไหนฮะนี่ไงมันจะไปหลังนะครับผม คือเราอย่าไปดึงธงกันนะแต่ว่า กันธงแป๊บนึงฮะ นี่ช็อตเลยแล้วก็เอา skill หนึ่งกลับมาเตะพัวเนี่ยร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผมแต่เสียดาย skill สองมันใช้ยากนิดหนึ่งนะมันโดนยากนะครับผมอืม โอเคกะจังหวะดีๆฮะกะจังหวะดีๆอืมโอ้ยมันไอซ์เอสเจ็ดนะครับผมฮะอืมโอเค เดี๋ยวไปดูว่าเราจะดึงอุซบได้หรือเปล่านะครับผมอืมเรียบร้อยฮะอ่าติดช็อตนะครับผมนี่มันใช้ power gauge อันนึงนะคุณเห็นไหมใช้ power gauge อันนึงโอเคสวยนี่มันใช้ power gauge อันนึงอืมโอ้โหมันยิงแรงจังวะอุซบโอ้โหมีการตายอุซบมีการตายฮะ อืมอันนี้ลำบากนิดนึงลำบากนิดนึงอย่านะช็อตทมินโอ้ไม่ได้แล้วนะครับผมอืมโอ้โห power gauge มัน มันมันประโยชน์มันน้อยไปนิดนึง คือแบบถ้ามี power gauge แล้วแบบเออแบบ damage แรงขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะมันจะดีนะครับผมโอ้โหนะฮะ ท้ายเกมนะขออภัยจะแพ้นะครับผมโอ้โหไม่น่าทันด้วย ไม่น่าทันด้วยก็ติด boost นะสิบวิสุดท้ายนี่ดึงดึงแรงนะ ดึงแรง อืมโอเค ไม่น่าได้นะครับผมโอ้โหเรียบร้อยฮะ เรียบร้อยฮะโอ้โหแม่งมีไม้ไผ่ด้วย ไม้ไผ่ใครว่าของเราของเขาเนี่ย อืมโอ้โหเรียบร้อยครับแพ้ไปนะฮะตอนนี้โอเคไปดู gameplay ต่อไปนะครับผม เอาละครับ gameplay ที่สามนะครับผมนะก็เนี่ยครับผมนามีนะฮะต้องบอกว่าตัวแอบเล่นยากนิดนึงนะครับผมนะเล่นอาจจะต้องอาศัยความชำนาญนิดนึงนะตัวนี้ ช็อตไปทีนึงต้องลื่นด้วยนะฮะเตะหน้าเลยอุ้ยโดนอะไรวะหน้าอุกกาบาตนะครับผมดีฟูจิแม่งดีกว่านะอย่างนี้เราจะดึงไม่ได้นะครับผมเพราะมันไม่มีธงนะครับผมอันนี้ยังดึงไม่ได้ต้องปล่อยเขาดึงไปก่อนนะครับอืมโอเคอ่ะอย่างนี้เราค่อยเข้าไปดึงฮะอย่างนี้ค่อยเข้าไปดึงโอเคสวยโอ้โหโดนอุกกาบาตอีกอืมอ่าแม่งล้มนานเลยทีนี้ โอเคลุกขึ้นมานะมันเจ็ดเทพป่าวะเมื่อกี้โอเคเรารีบดึงนะรีบดึงโอ้โหโดนอีกมันเนี่ยมันยากนิดหนึ่งนะโอเคเพื่อนอยู่ในธงประเด็นโอ้ ชีวิตเตะทีอืมอย่างนี้จบเลยฮะ เซเฟอร์ไม่ออกธงบอกแล้วนะฮะวันคือจริงวันแรกเนี่ยมันไม่มีใครรู้ passive นะก็เลยแบบว่าแม่งยืนในธงกันเพลินเลยอืมติดช็อตทั้งคู่ติดช็อตทั้งคู่ไปสู่ประตูสวรรค์ <laughs> เรียบร้อยกลับสวรรค์กลับบ่อนะครับผมคือแบบถ้าตอนมี power gauge แล้วถึกขึ้นมาแบบเก่งๆเลยนะถึงจะดีนะครับผมคือลูกเล่นเขาเนี่ยมันจะเป็นไอตอนช็อตนั่นแหละนะฮะแต่ผมบอกเลยว่ามันเล่นยากนิดนึงนะครับผมอืมเพราะว่าเราไม่ใช่ตัวที่ถึกนะฮะเล่นยากเล่นยากเลยแหละ อืมโอเคตรงนี้ได้ไหม ตรงนี้ได้ไหมนะฮะโอเคสวยมานี่มานี่ทำไมทำไมติดช็อตไปเลยจ้าโอเคยึดไปนะฮะเรียบร้อยมีนามีสองตัวนะฝั่งเรา อืมเตะไปทีนึงเรียบร้อยฮะโอเคกันไว้นะน้องเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่ไปดึงก่อนแป๊บหนึ่งเออตรงนี้ได้แล้วมั้งไปแล้วทงหลังแม่งเลยนะครับผมอืมหลอยหลอย โอเคเก๋เขาน้อยฮะจอร์จมินหนึ่งทีนะครับผมน่าจะล่องหนเนี่ยนะ <laughs> ไปขอมากไปป่าวะขอมากไปป่าวะ อืมอะไรเหรอพี่ลูกพี่เตะหน้าหมูเตะไม่โดนเจ๊เข้ เตะเตะไม่โดน มันใกล้นะมันใกล้นะเมื่อกี้ คือผมแบบ แหมไม่งั้นได้ skill หนึ่งเร็วนะโอเคยึดไปก็ อืม ใครมาใครอ้อมมาอย่านะอ่ะได้ดีอย่างงี้โอเคเรากันธงน่าจะลำบากนะโอเคเราติดช็อตเหรอจ๊ะนี่เตะไปที่หูโคตรแรงติด boost นะไม่สน def นะ skill เมื่อกี้แรงมาก อืมนี่ติดช็อตไปเลยนี่ติดช็อตอีกหนึ่งรอบอืมอ้าวแม่งทะลุไปไหนเนี่ยโอเคเราก็โดนฮะอือหืออ้าวตายแล้วนะครับผม นี่คือความยากนะ แม่แทบเอาจริงนะแทบไม่ค่อยดึงธงเลยผม <laughs> มันดึงยากไปหน่อยนะครับผมโอเคนะฮะ อ่าโดนธงหลังแล้วนะครับผมอืมคิดจะรู้เราไปช่วยก่อนเร็วธงหลังทันไหม นะครับผมมีโอกาสพลิกเกมอยู่มาแล้วค่ะหนูมาแล้วนะคะติดช็อตไหมคะนี่ไงต้นเดือนค่ะติดช็อตไหมคะ <laughs> ไปแล้วนะจ๊ะ ไปแล้วหนีก่อนโอ้โห เขาคิสรุสามนะ ผมเสียดายที่ว่ามันไม่ได้แก้มาแก้คิสรุนะฮะอันนี้ต้องบอกก่อนเลยนะตัวนี้ใครบอกมาแก้คิสรุไม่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 แก้เลยนะครับผมอืมแพ้แล้วมั้งเนี่ยโอเคมาแล้วครับไปรุ่นโอ้โหเรียบร้อยครับโอเคแพ้อีกแล้วนะโอเคเดี๋ยวไปดู gameplay ตาสุดท้ายดีกว่าครับ โอเคครับผม gameplay สุดท้ายนะอย่าลืมกด subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง Artornative กันด้วยนะครับอืมเนี่ยครับผมสำหรับนามินะบอกว่าเล่นเล่นยากนิดนึงนะตัวนี้ warp เหรอจ้าโอ้โหมัน warp ว่ะมัน warp ว่ะโอเคเรามีดึงธงได้อยู่นะฮะมีดึงธงไม่ส่งคนนะครับผมมียืนคนเดียวได้อยู่เสียธงแต่ตัวนี้ไม่เหมาะการไปตรงกลางฮะต้องบอกตรงจากใจเลยนะครับผมอืมอย่านะอืมตีมันตีนะผมแต่มันโดนไอ้นี่นะผมโดนยกเลิกเพิ่มพลังโจมตีนะเว้ย โอเคมันเป็นทหารเรือนะฮะอืมมาแล้วก็ทีติดช็อตเลยโดนไปก่อนติดช็อตทมินเออนั่นแหละอืมมาแล้วครับวัยรุ่นติดช็อตไปอีก ติดช็อตไปอีก <laughs> เนี่ยมันจะปั่นนะมันจะปั่นนิดนึงนะผมโอเคสวยโอ้โหแต่คนมา cooldown เรานะ ยิงเราไม่ค่อยไหวอยู่นะโอ้โห มาแล้วดึงธงไม่ส่งคนยืนเรียบร้อยไอ้เซเฟอร์ตัวนี้ถือว่าเป็นงานนะครับผมมันมันออกจากธงให้เราดึงนะเมื่อกี้ ถ้าเมื่อกี้ไม่ออกนี่ก็จบเลยนะดีมันรู้เทรด <laughs> ตรงบ้านโดนโอเคเดี๋ยวเราไปสวนนะครับอ้าวเรียบร้อยฝั่งนู้นตายหมดอืมพึ่งทีมเยอะเลยนะฮะตัวนี้ เป็น main เป็น main วิ่งไม่ได้นะครับผมมันมันมันเหมือนกับว่าต้องต้องเป็นวิ่งสำรองมากกว่าอืมนี่ติดช็อตนะฮะสามารถเขาเรียกว่าขัดจังหวะได้นะฮะติดช็อตทีนึงนี่ไงเตะไปเลยจ้าโอเค ลูกเตะพามาร์กอืมระวังนะครับผมเราไปดึงห้าศูนย์จังหวะนี้ต้องห้าศูนย์แล้วล่ะอืมสวยโอเคนะครับผมน้ำแข็งอะไรเราไม่กลัวนะฮะเราไม่กลัวนะ อืมโอเคแชงมาแชงมาโอ้โหโดนตัดเลือดว่ะติดแข็งนะหายหายอืมโอเคสวยโอ้โหเนี่ยครับผมมันไม่ถึกนะฮะตอนดึงธงตายนะครับโดนไอ้ลูฟี่ <laughs> ลูฟี่เคส ตัวไอ้เคสนะลูฟี่ดู มาตัวแรกเลยนะแหม ตัวนี้ก็ไล่แบบว่ามีนามินะเดี๋ยวสักพักก็มีจินเบใช่ไหมอืมนะครับผมโอเคธงบ้านน่าจะโดนนะเป็นเรื่องของลูฟี่นั่นเองอืมไปไหนจ๊ะลูฟี่มานี่เออโดนไปก่อนนะโอ้โหนะครับผมวิ่งทะลุไปเลยนะแต่ลูฟี่ไม่ติดช็อตนะครับผม อืม โอเคระวังนะฮะถ้ามันป้อมโอเคมัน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  warp หนีนะมัน warp หนี อืมนะถ้าไม่มีกิวหนึ่งเนี่ยไปไหนยากนะครับผม คือจุดบอดเลยนะไม่มีกิวหนึ่งคือคือเดินทางไปไหนลำบากมาก อืมเตะไปทีนึงเรียบร้อยนะฮะมีกิวหนึ่งแล้วเราไปนะครับผมอืมโอเคไม่เงี้ยเรียบร้อยหนีก่อนหนีก่อนไปแล้วค่ะหนูมาแล้วค่ะพี่อุ้ยเกือบอืมโอเคกราฟนะเดี๋ยวเราไปดึงธงบ้านเลยนะ อืมโอเคปะทะโบอานะเราไม่สู้หรอกนะครับผมโอเคยึดทมินไปเรียบร้อยอืมโบอามาอีกแล้วโบอามาอีกแล้วเนี่ย skill หนึ่งเรามาช้าไปหน่อยนะครับ อืมโอเคเตะหน้าไปทีนึงโอ้โหไม่โดนนะ เนี่ยขนาดผมเตะใกล้มากนะมันยังไม่โดนเลยนะจังหวะแบบเหมือนมัน bug มัน bug dodge นะอืมโอเคหมดเวลานะครับผมงั้นประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับมีโบเราเล่นยากนิดนึง <laughs> เล่นมาแล้วก็เหนื่อยเหมือนกันนะครับพบใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ